มาทำงานเกาหลีใหม่ใหม่ เงินบ่พอที่สิกิน คันบ่มีเงินกิน เจ้าฟังข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิบอกเคล็ดลับเจ้านิดนิดหน่อยหน่อยให้เจ้าตั้งใจฟังเด้อพี่น้องเด้อ มันแน่นอนอยู่แล้วที่เรามานี่เงินเราอาจจะบ่พอบางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาก็บ่พอเหลือมาใช้บ่กี่บาทบ่กี่วอนเอามาแลกเงินมาแล้วแม่นบ่ล่ะ แล้วก็สิเงินเบิด โทรไปหายืมหมู่แล้วบัดนี้ ยืมหมู่ห่าลางเทื่อเขาก็บ่ให้ละหมู่พวกบ่ว่าจะเป็นหมู่พวกบ่ว่าจะเป็นญาติสิโกโหสิกา ห่าลางคนมันเป็นจั่งซั้น <coughs> ยืมเขาก็บ่ให้สมมุติว่าคันเขาให้ อาจเขาจะไปทวงบุญคุณทีหลังมันสิเป็นจั่งซี้ เพราะฉะนั้นมันสิมีวิธีออก มันสิมีทางออกของเจ้าอยู่พี่น้องก็คือเจ้าแม่นเจ้าสิไปเฮ็ดงานรายวัน งานรายวันนี่แน่นอนเขาจ่ายเจ้าคุมื้ออยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเจ้าไปเฮ็ดงานเงินเดือน คันเจ้าบ่มีเงินกิน บ่มีเงินที่สิกินแล้วจั่งซี้เจ้าก็สิคิดว่าแนวเจ้าบ่รู้จักเจ้าก็สิคิดว่า เออ เงินเดือนนี่มันต้องฮอดเดือนก่อนมันค่อยจั่งสิออก คือกันกับอยู่ประเทศไทยงานโรงงอกงานโรงงานมันสิเป็นจั่งซั้นบ่ เจ้าบ่ต้องไปคิดแบบนั้นพี่น้อง เจ้าคิดผิดแล้วคันเจ้าคิดแบบนั้น ถ้าเจ้าบ่มีเงินกินนี่อย่างแรกเลยเจ้าคือคิดหาเถ้าแก่อย่างเดียวก็คือ เบิกพี่น้อง มันเบิกได้เจ้าบ่ต้องห่วงมันเบิกได้แม่นเงินเดือนมันก็เบิกได้ส่วนมากมันสิเบิกได้ล่ะข้อยไปอยู่มาแทบคุหม้องนี่มันเบิกได้เบิด เจ้าบ่ต้องไปย้านอดอยู่อดกิน เจ้าอย่าไปอด มันบ่มีแรงเฮ็ดงานเดะ อืม ให้เจ้าไปเบิก ไปเบิกเจ้าก็บอกแค่ว่า 사장님 จำไว้เด้อ 사장님 ขบุญ 주세요 ก็คือเถ้าแก่ครับเถ้าแก่คะ ขอเบิกตังค์หน่อย ขอเบิกเงินหน่อย มันสิเป็นจั่งซี้บ่ล่ะ เจ้าสิเบิกเท่าใด สองแสนหรือสามแสนเจ้าก็เอาตัวเลขเข้าไป แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า 주세요 อืม 사장님 ขบุญ 이십만 원 주세요 ว่าจั่งซี้ เจ้าว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วเขาสิให้เจ้าเบิกดอก มันบ่มีเงิน เขารู้จักอยู่ดอก แต่ถ้า คันเจ้าเว้าบ่เป็นอีหลี แอปแปลภาษามันก็มี ให้เจ้าแปลภาษาเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันเบิกได้เจ้าบ่ต้องห่วง เจ้าบ่ต้องไปยืมผู้ใดให้เขาเว้าให้ มันสิเป็นจั่งซี้ มื้อนี้เขาบ่เว้าให้เจ้า มื้อหน้าเขาอาจจะเว้าให้เจ้าทวงบุญคุณเจ้าก็ได้ บ่ว่าจะเป็นรายเดือนเด้อพี่น้องเด้อมันเบิกได้เบิดนั่นล่ะบ่ว่าจะเป็นงานสวนงานโรงงานงานหยังก็ตาม มันเบิกได้เบิดเจ้าต้องรู้ไว้ตรงนี้ อย่าไปยืมเงินคนบ่จำเป็นอีหลีอย่าไปยืมเงินคนข้อยสิบอกให้ เพราะมันสิเป็นบุญคุณ อืม คันเราในเมื่อเราเฮ็ดงานอยู่เราต้องเบิกนำเถ้าแก่เอา เบิกก็บ่แม่นว่าเจ้าสิไปปึ๊บเจ้าสิไปเบิกปั๊บเฮ็ดงานจักสี่มื้อห้ามื้ออย่างขี้ร้ายเบิกก็อย่าเบิก เกินค่าแรงเจ้าของแล้วก็บ่เท่ากับค่าแรงเจ้าของไปเบิกน้อยกว่าหั้นอืมมันสิเป็นจั่งซี้ข้อยสิบอกให้ข้อยก็เคยเบิกมาคือกันล่ะแต่แต่ก่อนแต่ข้อยมาใหม่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ข้อยเบิกเทื่อละเป็นล้านก็มี ข้อยสิบอกให้ แต่ว่ามันสิเบิกบ่ได้ทุกคนเด้ออันนี้คือเขาเชื่อใจวางใจข้อยอยู่นำเขาโดนว่าเถาะมันเลยเบิกได้พี่น้องมันสิเป็นจั่งซี้ คันไปใหม่ใหม่จั่งซี้ยังบ่รู้จักอิหยังกันก็เบิกได้ก็สองแสนสามแสนมันสิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจำบ่ 사장님 가분 주세요 คันเขาถามว่าเท่าใดเท่าใด 얼마 เจ้าก็บอกไปเลยว่า 이십만 원 주세요 สองแสนพอได้กินให้มันกุ้มเดือนกุ้มเว็นไปเด้อพี่น้องเด้ออืมตามมันละข่อยมาบอกไว้รู้ไว้ซะด้วย อย่าไปคิดว่าตั้งแต่เฮ็ดงานเป็นเดือนเงินสิออกเป็นเดือนเขาบ่ให้เบิกบ่แม่นเกาหลีมันเบิกได้พี่น้องตามนั้นละกล่อม